บริษัท แอสตราโก เมดิเคิล เน็ตเวิร์ค จำกัดนะคะผู้นำธุรกิจเครื่องมือแพทย์ด้านผิวหนังและความงามมาอย่างยาวนานกว่า 39 ปี จัดกิจกรรม InMode Family Thailand by AMN ขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ในรูปแบบของ Exclusive Dinner Meeting นะคะที่แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน จะได้ร่วมรับฟังการบรรยายจากแพทย์ผู้ชำนาญการ ที่มีประสบการณ์จากนานาประเทศนะคะพร้อมการอัปเดตนวัตกรรมใหม่ๆที่กำลังมาแรงทั้งในเอเชียและก็สหรัฐอเมริกา พร้อมด้วยการเปิดตัวแคมเปญล่าสุดจาก AMN นะคะกับ InMode LiFTiNG ลิฟต์หน้า V ให้มีมิติ ที่จะช่วยสร้างใบหน้าของคุณนะคะให้มี V-line ได้อย่างสมบูรณ์ โดยไม่ต้องผ่าตัด ซึ่งเป็นการผสมผสานของเทคโนโลยี RF 2 ชนิดจากทางบริษัท InMode นะคะ คือ Mini FX Applicator นะคะที่ช่วยสลายไขมันบริเวณใบหน้าและลำคอ และ Forma Applicator นะคะตัวช่วยกระชับผิวกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน รวมทั้งฟื้นฟูอิลาสติน และจากการทำงานของทั้งสองนี้นะคะจะช่วยทำให้ประสิทธิภาพในการรักษาดียิ่งขึ้น ได้ผลลัพธ์ที่ดูเป็นธรรมชาติ แต่มีคุณภาพตั้งแต่ผิวชั้นในนะคะไปเมื่อวันที่ 20 มิถุนายนที่ผ่านมา
ครับสำหรับงานในค่ำคืนนี้ครับ InMode Family Thailand by AMN ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 แล้วครับ เรามีกับแคมเปญที่เป็นแคมเปญใหม่นะครับ InMode LiFTiNG ลิฟต์หน้า V ให้มีมิติ เป็น นวัตกรรมใหม่นะครับที่กำลังเป็นที่นิยมในต่างประเทศนะครับ รวมถึงในประเทศเกาหลีด้วย คราวนี้เนี่ย ในส่วนของนวัตกรรมนี้เรานำเข้ามาเพื่อให้คนไทยคุณหมอไทยได้ใช้นวัตกรรมนี้ ให้ดีต่อไปนะครับ อย่างเช่นเคยครับก็คือเรามุ่งเน้นในแง่ของการประชุมวิชาการนะครับ ก็คือมี speaker จากต่างประเทศหลากหลายนะครับ รวมถึง speaker จากไทยด้วยมาให้ความรู้ เพื่อให้คุณหมอทุกๆท่านเนี่ยไปปรับใช้ แล้วก็ทำให้กิจการของตัวเองเนี่ยเจริญรุ่งเรืองต่อไปครับ ครับ ก็เป็นจะเป็นการ combine เทคโนโลยีนะครับ ในส่วนของ Mini FX เทคโนโลยีนะครับ เกี่ยวกับการสลายไขมันบริเวณใบหน้าและลำคอนะครับ รวมถึงเทคโนโลยี Forma ครับ เป็นการกระชับผิวกระตุ้นคอลลาเจนนะครับ เป็นการ mix กันทำให้ มีรูปหน้าที่เป็น V shape มากขึ้นครับ ครับก็จะเป็นการแจก Lucky Draw ในนวัตกรรมนี้นะครับ นวัตกรรมที่เราเรียกว่า InMode LiFTiNG ก็มูลค่ากว่า 1 ล้านบาทนะครับ ก็ทุกๆท่านมีโอกาสลุ้นรางวัลในค่ำคืนนี้ครับ ทาง AMN เรานะฮะเรามุ่งเน้นที่จะนำเข้าสินค้าที่ดี มีคุณภาพในราคาที่เหมาะสมนะครับ รวมถึง ดำรงไว้เพื่อการทำธุรกิจที่ยั่งยืนไปพร้อมๆกันครับ ก็ขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกคนท่านมากนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับ ก็ที่ Facebook AMN Group ครับ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะกับ AMN นะคะ ในวันนี้ที่ได้จัดงาน Family Meeting เป็นครั้งที่ 3 นะคะก็ต้องบอกว่าหมอมีความยินดีมากๆเลยนะคะเนื่องจากว่า AMN เนี่ยได้ทำการสนับสนุนนะคะแพทย์เกี่ยวกับเรื่องของความรู้ แล้วก็เรื่องของเทคนิคใหม่ๆนะเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะของการใช้กลุ่มที่เป็น Energy Based Device นะคะที่เอามาใช้ใน การดูแลคนไข้ได้ครบ ทุกปัญหาทุกรูปแบบนะคะ โดยเฉพาะในวันนี้นะคะก็มีเทคนิคที่น่าสนใจมากๆนะคะซึ่งเป็นเทคนิคที่ เป็นที่นิยมมากนะคะในประเทศเกาหลีก็คือการทำ InMode LiFTiNG นะคะซึ่งก็เป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งที่น่าสนใจและน่าจับตามองนะคะว่าจะเป็นเทคนิคที่ น่าจะเป็นเทคนิคที่มาแรงสำหรับประเทศไทยเลยทีเดียวนะคะ ต้องบอกว่า AMN ได้สนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของ education หรือการให้ความรู้นะคะกับแพทย์นะในเรื่องของกลุ่มของเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะซึ่งช่วยทำให้ วงการแพทย์เราก็ได้ยกระดับนะคะในการนำความรู้หรือเทคโนโลยีเนี่ยเอามาใช้ในการรักษาคนไข้ได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็มีความปลอดภัยค่ะ ถ้าพูดถึงเทคนิคของ InMode LiFTiNG นะคะซึ่งน่าจะเป็นเทคนิคที่น่าจับตามองในอนาคตอันใกล้นี้นะคะก็ต้องบอกว่าเป็นการใช้เทคโนโลยีของคลื่นความถี่วิทยุในการที่เอามาใช้ในการปรับรูปหน้านะคะโดยเฉพาะยิ่งในกลุ่มคนไข้ที่มีใบหน้าหย่อนคล้อยนะคะหรือว่ามีไขมันบริเวณใบหน้าเยอะก็สามารถที่จะใช้ตัว InMode LiFTiNG เนี่ยในการช่วยในการปรับรูปหน้านะคะให้มีรูปหน้าเป็นรูปตัว V นะคะอย่างที่เป็นที่นิยมกันแล้วก็เป็นที่ต้องการของคนไข้ค่ะ วันนี้เรามีวิทยากรนะคะจาก ต่างประเทศนะคะซึ่งเป็นวิทยากรที่มีความรู้นะเกี่ยวกับเรื่องของการใช้คลื่นความถี่วิทยุเนี่ยเป็นระยะเวลานานมากนะคะแล้วก็มีความชำนาญทางด้านนี้มากๆเลยนะคะรวมถึงวิทยากรไทยด้วยนะคะแล้วก็มีวิทยากรจากประเทศเกาหลีนะคะซึ่งเป็นผู้ที่ ใช้เทคนิคของ InMode LiFTiNG นะคะงั้นในวันนี้จริงๆแล้วก็เป็นการแชร์ประสบการณ์ของ speaker นะคะจากประเทศต่างๆนะคะซึ่งก็จะมีการแชร์ความรู้แล้วก็แชร์ในเรื่องของ Insight ประสบการณ์นะคะที่ช่วยในเรื่องของ ให้ประเทศเราเนี่ยมีเทคนิคใหม่ๆในการที่จะนำมาใช้ในการรักษาคนไข้นะคะให้ได้มีประสิทธิภาพนะคะแล้วก็มีความปลอดภัยสูงค่ะ
และสำหรับใครที่ชื่นชอบการดูแลสุขภาพและความงามนะคะพร้อมชะลอวัยให้อ่อนเยาว์สามารถติดตามข่าวสารด้านการแพทย์นะคะเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ Medicine Center และ Astacom ได้เลยนะคะ